จ้ะแต่ละมื้อ ไปกินนำกันจ้ะ มีแต่อยากไป มันก็ไปบ่ได้ เว้ย
Is it cool that I said all that? Is it too soon to do this? Yeah. 'Cause I know.
ตื่นมาก็กอดผ้าเน่า นอนเบิ่งการ์ตูนบ่ลูก คือบ่ไห้ ฮะ บ่ไห้ให้เลย สวัสดีครับ ลูกครึ่งอีสานโกกิคุงครับ มื้อนี้โกกิคุงก็ตื่นสวย <laughs> โกกิคุงตื่นสายครับวันนี้ ตื่นขึ้นมาก็ดูการ์ตูนเลย ไม่งอแงเลยครับ หมาน้อยโกกิ ต้องมีผ้าเน่า ผ้าเน่า ผ้าเน่าไปทะกอด
ตอนนี้อยู่ญี่ปุ่นกะฝนตกทุกมื้อจ้า อากาศครึ้ม อาทิตย์แล้ว เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์แล้ว ฝนตกบ่มีแดด แดดออกก็บ่พอสิบนาทีจ้า ผักแม่กะบ่ได้ออกมาเบิ่งจักเทื่อมันฝนตกเนาะ เที่ยวออกมาคราวเดียว กะน้ำกะฝนตกน้ำหง <laughs> ในผักหว่านไว้กระจายไปทั่วทีป ต้นข้าวโพดกะจักสิตายสิหยัง บ่รู้ว่าสิใส่ปุ๋ยแบบใดเนาะอยู่นี่ ก็บ่คืออยู่ไทยเฮาจั่งรู้ว่าต้องใส่ปุ๋ยแบบใดแบบใดให้มันงาม อยู่นี่ก็แบบดินที่แบบซื้อมาจากร้าน แล้วก็เอามาผสมกับดินธรรมชาตินี่ล่ะจ้า กับปลูกตามยถากรรมเนาะ <laughs> อันผักชีเนาะจ้ะ น้ำมันไหลหงไปพุ่นแม่ก็เลยไปตักเอาขี้ดินนั่นที่มันหงแล้วมากองใส่นี่มันก็เลยเกิดขึ้นนี่อีก นี่ก็เป็นผักชีผักผักชีผักชีไทยเนาะจ้ะผักชี อันนี้ผักชีลาว ต้นมะเขือแม่บ่เกิดเลยนี่สามลูกปลูกไว้บ่เกิดจ้ะ ผักอีตูแม่ก็บ่รู้ว่าสิปลูกจั่งใดเนาะเหน็บไปจั่งซี้ล่ะ มันทีกันหลายเนาะมันก็เหลืองมันบ่มันบ่เกิดให้เลยเอ้ยเกิดอยู่แต่ว่ามันบ่ใหญ่ให้มันเหลืองแหมเป็นนำอิหยัง อันนี้ก็น่าจะก็ดีแล้วล่ะ เดี๋ยวสิให้มันแดดก่อนแม่จั่งสิถอนออกมาอีก มันมันติดกันคักโพดถอนออกมาปลูกหม้องใหม่ ผักชีมันก็เกิดแล้ว ผักบุ้งที่ตัดไปรอบที่แล้วมันก็กำลังเกิด ผักไทยในต่างแดน เกิดให้ก็ถือว่าดีเติบแล้วจ้า ก็มีแค่นี้แหละที่อยากโชว์ก็ได้ <laughs> มาแก่แยกมั้งเป็นดอก อันนี้ก็ผักหอมตายแล้วล่ะจักหน่อยก็ตาย
เอ้า ตื่นแล้วโอ้ เยี่ยม เยี่ยมใหญ่แท้ อยู่จั่งซี้ล่ะจ้ากับลูกแต่ละมื้อ ตื่นขึ้นมาก็บ่ได้ออกไปไสดอก ลูกตื่นขึ้นก็หาเฮ็ดเวียกอยู่นำบ้าน เฮ็ดกับข้าวแม่กิน แป๊บเดียวก็ค่ำจ้า ก็พาลูกนอนอีกรอบ ชีวิตแม่บ้านญี่ปุ่นจ้าก็สิประมาณนี้แหละ ก็โดนโดนจั่งได้ออกไปเที่ยวนอกบ้าน
นี่แม่โกกีก็สิเปิดบ้านชั้นสองนะจ๊ะให้เบิ่ง พาพาชมบ้านชั้นสอง แม่ก็บ่ค่อยได้ขึ้นมาดอกจ้ะถ้าในทำความสะอาดอยู่ วันนี้ก็เป็นตู้จ้ะ ตู้ไว้เก็บของนี่แหละแต่ว่า แม่ก็บ่ทันได้มีหยังมาเก็บเนาะ ก็บ่ทันได้มีของเข้ามาเก็บ ตรงนี้นี่จะเป็นห้องห้องของแม่เองนี่แหละจ้ะแต่ว่าบ่ได้ใช้ จ้ะ ก็บ่ได้มานอนเนาะ ส่วนมากแม่ก็ก็สินอนอยู่อั่น อยู่หน้าโทรทัศน์เนาะหน้าทีวีกับโกกีกับพ่อโกกีมันสะดวกสบายกว่ากันจ้ะเพราะว่าลูกน้อย ก็ห้องอยู่ญี่ปุ่นก็บ่ได้บ่ได้มีขนาดกว้างนะจ้ะ ก็บ่ได้มีขนาดกว้างปานใดแต่ละบ้านแต่ละหลังก็สิมีขนาดประมาณนี้ มาตรฐาน เพราะว่าบ้านก็บ่ได้หลังใหญ่กะด้อ แม่ก็สิขึ้นมานอนเฉพาะยามเวลาสร้างเพิ่นเฮ็ดเฮ็ดไอ้ ต่อเติมข้างล่างเสียงดังหรือว่า เฮ็ดแอร์เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่อยู่ห้องข้างล่างแม่ก็สิพาโกกีขึ้นมานอนหม้องนี้ชั่วคราวจ้ะช่วงเช้า ก็บ่มีอิหยังหลายเนาะจ้ะในห้องก็บ่ทันได้ตกแต่งอิหยังหลายเสื้อผ้าพวกนี้แม่ก็เป็นเสื้อผ้าที่แบบบ่ค่อยได้ใช้แน่แม่ก็มาเก็บเก็บไว้เป็นห้องเสื้อผ้าจ้ะ ก็บ่ทันได้มีหยังหลาย ส่วนมากก็อยู่บ้านบ้านอีกหลังจ้ะบ่ทันได้ขนมาอยู่ ก็บ่ขนมาดอกจ้ะของญี่ปุ่นก็คือญี่ปุ่นของอยู่พี่ก็คืออยู่พี่ยามเฮาไปหันมานี่เฮาก็มีครบครบทุกหม้องจ้ะบ่ต้องขนไปขนมาจ้ะ มีครบครบทุกอย่างอะจ้ะแต่ว่าเขาบ่ค่อยได้ใช้ นี่จะเป็นระเบียงหน้าบ้านเนาะเอ้ยระเบียงข้างบ้าน หม้องนี้จะบ่มีนะจ้ะ อันนี้ก็คือพอโกกีสร้างสร้างอันบอกสร้างเพิ่นมาอั่นต่อเติมให้ ต่อเติมให้ใหม่เพราะว่ามันจะโล่งโล่งไปเบิดจ้ะ ส่วนนี้ก็เป็น อ่าบรรยากาศรอบๆข้างบ้านแม่ โซนนี้จะเป็นโซนเฮ็ดใหม่เบิดจ้ะ ก็เป็นอ่า บริเวณบ้านเนาะ เดี๋ยวอันพอต่อเติมหน้าบ้านเสร็จแม่จะพาเบิ่ง นอกบ้านเนาะแต่ตอนนี้บ่ทันได้แล้วแม่ก็เลยบ่ทันอยากเปิด พาชมข้างบ้าน เสียงโกกีให้ ฮ้องหาแม่แล้วเพิ่นบ่เห็นแม่ ก็สิพาไปเบิ่งห้องที่สองห้องที่สามจ้ะ บ้านหลังนี้ก็ชั้นบนก็มีอยู่สามสามห้องเนาะ กลับไปเบิ่งห้องที่สองกับห้องที่สาม จากบันไดทางลง อันนี้ก็เป็นห้องที่สองก็บ่มีหยังเลยจ้ะ ปล่อยโล่งยังบ่ทันได้มีหยังห้องนี้ก็เฮ็ดเตรียมไว้ให้ลูกละจ้ะแต่บ่อันลูกเขาก็บ่มาอยู่นำสงสัยน่าจะเป็นอัน ห้องโกกิหรือว่า ห้องลูกสาวอันอยู่ไทยตอนนี้กำลังสิเฮ็ดเรื่องเอาเพิ่นมาเรียนอยู่ญี่ปุ่นอยู่จ้ะน่าจะเป็นห้องของเพิ่นนี่แหละห้องนี้ ห้องก็สิห้องติดกับห้องพ่อกับแม่แต่ตอนนี้ก็บ่ได้ใช้งาน <laughs> กลายเป็นห้องว่างเปล่า วิว โกกิก็เริ่มให้กวนแม่ ห้องก็สิมีขนาดมุมส่ำนี้จ้ะ ก็ถือว่าบ่กว้างปานใดก็บ่แคบปานใดเนาะ ก็ยังใหม่ๆอยู่ของก็ยัง <laughs> บ่ได้เก็บ อันนี้ก็ เป็นตู้เสื้อผ้าอหย่างละนี่โอ้ พ่อโกกิเอาเสื้อผ้าที่ทำงานมาไว้เป็นกล่องเสื้อผ้าอันบริษัทนะจ๊ะ ก็เป็นตู้เสื้อผ้าเป็นห้องเสื้อผ้าไว้ถ้าเก็บของ เป็นสูตรไอ้พนักงานจ้ะสูตรเฮ็ดงานเพิ่น ไว้ถ้าไปแจกพนักงาน แต่ละปีช่วงหน้าร้อนหน้าหนาวก็เปลี่ยนไปตามฤดู แอร์รีโมทแอร์ก็บ่ได้เก็บเอาไว้ใส่ละบ่ทันได้ติดพร้อม <laughs> เอาไว้คือเก่า นี่ก็จะเป็นรีโมทไฟเนาะ รีโมทไฟเปิดปิดไฟ ไปยังรวดเร็วจากโกกีกวน ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นห้องอีกห้องหนึงคือกัน ก็ว่าง เป็นห้องที่ว่างเปล่าแต่ละห้องก็จะมีไอ้ เครื่อง แต่ละห้องก็จะมีเครื่องอันนี้นะจ๊ะไอ้ ที่เช็คสัญญาณไฟไหม้เนาะ เป็นควันเป็นหยังขึ้นก็สิมีสัญก็สิมีสัญญาณเตือนอยู่ในญี่ปุ่นมีทุกหลังละจ้ะก็สิมีสัญญาณเตือน ทุกห้องก็สิมีคือกันจ้ะเป็นรีโมทไฟแล้วก็รีโมทแอร์เนาะ ก็บ่เรียบร้อยปานใด ห้องนี้ก็สิมีขนาดมุมส่ำนี้จ้ะ ห้องนี้นะพ่อโกกีเพิ่นเก็บไว้เป็นห้องเฮ็ดงานเพิ่น ก็บ่ได้ทำงานบ่ได้ขึ้นมาบ่ได้ใช้งานเลยจ้ะห้องชั้นสองนี่คือแบบ คิดว่าบ่ได้ใช้งานดอก มันมันอยู่กันแค่นี้เนาะอยู่กันแค่สองสามคน ก็บ่ได้ขึ้นมาเฮ็ดอิหยัง เป็นห้องเสื้อผ้าคือกันจ้ะ อยู่กันแค่ซ้ำนี่ก็ดูแลบ่ค่อยทั่วถึงแม่ก็ค่ายากน้อง ยากโกกิส่วนนี้ก็เป็นห้องน้ำเนาะจ้ะห้องน้ำบ่ค่อยได้ใช้ ยังมีป้ายติดอยู่ <laughs> ก็บ่ทันได้ใช้ห้องน้ำก็เป็นห้องแคบๆดอกจ้ะห้องน้ำญี่ปุ่นเนาะห้องน้ำชั้นสอง ก็บ่ได้ใช้งานได้ใช้อยู่ดอกคิดว่าทิชชู่ยังเบิดเบิดกะเวลายามเข้าห้องน้ำข้างล่างบ่อน ยามเวลาอยากเข้าห้องน้ำพร้อมกันจังซี่ก็บ่ทันก็ขึ้นมาข้างบน จ้ะก็มีแค่นี้ละจ้ะห้องชั้นสองบ้านชั้นสองของแม่โกกิ ก็บ่ทันได้เสร็จเรียบร้อยทุกอย่าง บ้านหลังนี้ก็ซื้อใหม่ได้บ่บ่กี่เดือนเอง ซื้อแล้วก็ย้ายเข้ามาอยู่ตอนคลอดโกกิออกจากโรงพยาบาลก็ย้ายมาอยู่เลย
จับจ้ามื้อนี้ ก็มีลูกชิ้น แล้วก็สิใส่ไก่ลงไป ก็สิเฮ็ดสูตรง่ายง่ายคือเก่าล่ะจ้า
ก็ต้มเส้นก๋วยจั๊บไว้จ้ะ สิเปลี่ยนน้ำจ้ะ
มันไปบ่ได้เตี้ย เดี๋ยวสิเอาออกให้ เบิ่งเอาออกให้แล้ว พื้นที่ก็น้อยจ้าบ่มีหม้องให้ลูกเล่น บ้านก็หลังน้อยน้อยหนึ่ง พื้นที่จะเล่นก็ไม่ค่อยมี อุ้ยดีใจเอาออกแล้ว ไปเลยบัดนี้ ไปเลยไปอยู่ใต้โต๊ะก็ไป ไปอยู่ใต้โต๊ะก็ไป ไปเลย ถ้าแล่นได้ก็คือสิแล่นแหล้วเนาะ <laughs> เดี๋ยวไปดูหม้อก๋วยจั๊บก่อนนะ
เอาเส้นลงไปต้มอีกรอบสองจ้ะ แม่ก็สิใส่ไก่ลงไปก่อนจ้ะ ไปต้มนำกัน ต้มกะบ้านไก่สิเปื่อยพุ่นละ จังใส่พวกลูกชิ้นลงไป แต่เส้นนาน่าจะสุกแล้วกับกับไก่ก็น่าสิสุกแล้วจ้ะสุกได้ที่แล้ว แม่ก็สิใส่ผงมันรสดีจ้ะ สองช้อนพอ เสร็จแล้วจ้า อ่ะก๋วยจั๊บสูตรง่ายๆจ้ะเฮ็ดกินเฮ็ดกินง่ายๆ ในเวลาแบบฟ้าวๆเนาะฟ้าวๆอันยากลูกซั่นเด้ <laughs> โกกิก็แง่ๆๆซั่น โกกิก็กวนแม่ แม่ก็เฮ็ดเมนูง่ายๆจ้ะมื้อนี้ หน้าตาน่าทานไหมคะ ก็ก็ถือว่าพอกินได้เนาะจ้ะ ในต่างแดนมีกินแบบนี้ก็โอเคละจ้ะถือว่า คิดอยากหยังก็พอได้หาเฮ็ดได้กินได้จ้ะแต่ละมื้อ ไปกินนำกันจ้ะ
แม่มาแล้วเพิ่นเซาแอ่วบ่ลูก เอ้า แอ่วคือเก่า มีแต่อยากไป มันก็ไปบ่ได้ เว้ย แหน่คือบ่แอ่วยามแม่ถ่าย ไห้คักจ้ามื้อนี้ แอ่วแอ่วจักเพิ่นเป็นหยัง ฮ้วน สิอาบน้ำให้เพิ่นซั้นเดะ เตรียมสิไปอาบน้ำจ้า มื้อนี้เพิ่นเป็นหยังบุเพิ่นแอ่วว่าซั้นแอ่วแม่ พู้นน่ะน้ำลายย้อยโยดโยด เฮ็ดหยังก็บ่ได้เฮ็ด แม่ก็เฮ็ดเทิงเฮ็ดเทิงแล่นเฮ็ดเอา ไปอาบน้ำกันครับ เหนียวตัว โอ้